สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full mag เช่นเคยนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมเก็บกระสุนเก่าแล้วก็ยี่ห้อแปลกไว้จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นตรงหน้านี้นะครับ ก็คือกระสุนเก่า แล้วก็ยี่ห้อแปลกนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่าน หรือว่าบางท่านอาจจะไม่เคยพบเห็นเลยก็ได้นะครับ กระสุนที่ว่านี้มีอยู่ 4 ขนาดนะครับ แล้วก็ผมจะนำไปทดสอบให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับ ว่ากระสุนที่แปลกกระสุนที่เก่านะครับ อานุภาพเขาเป็นอย่างไรนะครับ เสียงของเขาจะดังแค่ไหนนะครับ เขาจะด้านไหมนะครับ แล้วก็ตัวปืนจะทำงานขัดข้องหรือไม่นะครับ ผมจะเรียงจากลำดับที่เล็กที่สุดนะครับ ขนาดแรกนะครับกระสุนนัดแรกแล้วก็มีนัดเดียวด้วยนะครับ นี่คือกระสุนที่เชื่อว่าเป็นกระสุนลูกปลายนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะครับ เป็นกระสุนลูกปลาย.22นะครับลักษณะหัวจีบอย่างเงี้ยนะครับ ท่านใดรู้ข้อมูลหรือว่ารู้ยี่ห้อก็ได้โปรดคอมเมนต์บอกกันนะครับ เพื่อให้เป็นข้อมูลนะครับ แก่ผู้ที่เข้ามาสืบค้นนะครับ กระสุนลูกปลาย.22 LR ครับ ผมเองก็เพิ่งจะเคยเจอเหมือนกันนะครับ เก็บไว้พอสมควรแล้วนะครับ นานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับขนาดที่ 1 ผ่านไปนะครับ ขนาดที่2นะครับกระสุนยอดนิยมนะฮะในบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ก็คือกระสุน9มมพารานะครับ หรือว่า9มมลูเกอร์นะครับ นอกเกตที่หัวกระสุนเขานะครับ จะเป็นลักษณะที่มีเหมือนเปลือกหุ้มไว้ส่วนบนนะครับ ถูกเรียกว่า FMJ เหมือนกันนะครับ กระสุนยี่ห้อนี้นะครับ เป็นยี่ห้อยีโก้นะครับ เป็นกระสุนสัญชาติเยอรมนีนะครับ หลายคนบอกว่าแรงเหลือเกินนะครับยีโก้นะครับ บ้านเรานี้ห่างมาหลายสิบปีนะครับกระสุนยีโก้บ้านเราไม่เข้ามานะครับ ถือเป็นของแปลกแล้วก็เก็บไว้นานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับ ผ่านมาแล้ว2ขนาด2รูปแบบนะครับ กระสุนอย่างที่3นะครับ9มมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นกระสุนที่จานท้ายตีตาว่า GFL นะครับ หรือว่า f i o x y นะครับ เป็นกระสุนที่จัดว่ารุนแรงอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มีทุกคนบอกว่าแรงละแรงละยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าแรงนะครับ แต่ก็จะทดสอบให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับ นี่นะฮะ GFL นะครับ f i o x y ของอิตาลีนะครับ เป็นกระสุน 9 มพารานะครับ ตัวนี้น่าจะ124 เกรนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นัดที่4นะครับ เป็นกระสุน ซ้อมยิงนะฮะนี่กระสุนซ้อมจริงๆนะครับ ยี่ห้อสเปียร์นะครับ กระสุนนี้เป็นกระสุนที่ ฝรั่งใช้ซ้อมยิงภายในบ้านนะครับ แล้วก็ใช้ในการปล่อยตัวนักกีฬาก็มีนะฮะ กระสุนนี้ไม่มีดินขับนะครับมีแต่แก๊ปนะครับแก๊ปนั้นจะเป็นพลังงานในตัวนะครับขับปลอกกระสุนซึ่งเป็นพลาสติกนะครับนี่นะฮะ พุ่งออกไปนะครับ นี่โดนกระดาษก็พอนะฮะ แบบนี้ฝรั่งใช้ซ้อมมือในบ้านนะครับ ยี่ห้อสเปียร์นะครับรูปแบบนี้นะครับในบ้านเราหายากมากนะครับ ในบ้านเราหายากมากๆนะครับหรือว่าหาไม่มีเลยนะครับ ในอดีตบ้านเรานั้นเคยมีแก๊ปเข้ามาขายนะครับส่วนตรงข้อขาวเนี่ยนะฮะ เมื่อยิงแล้วก็เก็บปลอก เก็บหัวกระสุนนะครับ มาเสียบใส่กันนะครับแล้วก็โหลดแก๊ปทางด้านท้ายนะครับแต่มองว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับบ้านเราก็เลยไม่นำเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรจุนะฮะ เป็นการผลิตขึ้นมาเพื่อใช้นะฮะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เทาๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีเลยนะครับทั้งแก๊ปทั้งปลอกทั้งหัวอย่างนี้นะครับท่านไม่ต้องไปหาให้เสียเวลานะครับ นี่นะครับผมจะทดสอบนะฮะกับปืน .38 หรือ 37 ได้หมดนะครับ เป็นกระสุนที่ว่าแปลกอีก ยี่ห้อหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ เสียงก็ไม่ดังนะครับ แล้วก็นัดที่5นะครับ เป็นกระสุน .45 หรือว่า 11 มิลลิเมตรนะครับ เป็นปลอกนิกเกิลหัว FMJ เงี้ยนะครับ กระสุนรุ่นนี้แรงนะครับผมเคยยิงเล่นแต่ก่อนแรงนะฮะแรงใช้ได้เลยนะฮะ แรงกว่าลูกไทยนะฮะ แรงเลยล่ะครับแต่ว่า พักหลังมาบ้านเราไม่เห็นกระสุนยี่ห้อนี้นะครับ กระสุน รุ่นนี้นะครับเก็บมาไม่ต่ำกว่า30 ปีนะครับ ไม่ใช่เก็บที่ผมนะเก็บที่ผมอยู่ประมาณ10 กว่าปีนะครับ 14-15 ปีนะฮะเก็บก็เจ้าของเก่าอีก10 กว่าปีนะครับ นี่นะฮะ ยี่ห้ออากิล่า .45 ออโต้นะครับ FMJ นะครับแรงนะครับแต่ก็ จะทดสอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อให้รู้ว่ามันดีดดิ้นแค่ไหนนะฮะเสียงดังแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ ความจริงผมมีกระสุนลูกซองอีกหลายยี่ห้อนะครับก็เป็นลูกแปลกด้วยนะครับลูกเก่าด้วยนะครับก็อยากจะทดสอบให้กับ ทุกท่านดูนะฮะแต่ก็ เคลื่อนย้ายลำบากนะฮะไปสนามทีก็เอาปืนยาวไปยังไงอยู่นะฮะก็เอาไปปืนสั้นก็พอนะครับ ผมจะทยอยทดสอบกระสุนลูกแปลกๆให้กับเพื่อนๆดูนะครับอาจจะมีหลาย part นะครับ นะฮะคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ .22 นะครับ9มนะฮะยีโก้นะครับ9มฟิออกซี่นะครับ.38 สเปียร์นะครับลูกซ้อมนะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วย.45 FMJ ของ Akira นะครับ นะฮะ ไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับรับรองทดสอบให้ดูอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเรื่องเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันในคลิปนะครับท่านใดมีคอมเมนต์ข้อมูลประการใดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้นะครับ อยากให้ทดสอบแบบไหนนะฮะก็ลองพูดได้นะครับ หรือจะบอกว่ายี่ห้ออะไรความเร็วเท่าไหร่นะฮะสเปคเป็นยังไงนะครับก็บอกมานะฮะถ้าเกิดมีข้อมูลนะครับก็ช่วยๆกันแชร์นะครับช่วยๆกัน บรรจุข้อมูลลงในนี้นะครับเผื่อง่ายแก่ผู้สอบหานะฮะข้อมูลนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าคงจะได้ความรู้นะครับแล้วก็ อาจจะได้ของแปลกบ้างนะฮะ แล้วก็คลิปหน้าพบกันครับผมส่วนวันนี้สวัสดีครับ